โหนี่ match worn ดุสิตสมัยเทโรนี่หายากมากเลยนะ
ใช่ครับ ตัวนี้สมัยที่ยัง
สิงห์เทโรศาสนะเลยนะ
สิงห์ใช่ครับ เดี๋ยวผมเปิดได้ดูเลย
โอ้โหตัวนี้คือใครใครทันนี่สิงห์เทโรศาสนะนี่นานมากนะครับ
ตัวนี้ ใช่ครับ นี่คือเสื้อ match worn ของพี่ดุสิตเฉลิมแสง
โอ้โหนี่เป็นไง
ใช่ครับ
ของดุสิตเลย
อันนี้ด้านหน้าอันนี้ให้ดูนี่เป็นสิงห์ห้าเทโลศาสนะ
เนี่ย ก่อนที่จะเป็น บี อี ซี เทโรศาสนะและเป็นโปลิเทโรในปัจจุบันนี่เลยครับสิงห์เทโร
ใช่ครับ แล้วนี่อาร์มนี่ยังคลาสสิกเลยครับ
จอห์นนี่วอลเกอร์ไทยแลนด์ลีกเลยนะครับครั้งแรกๆเลย
ใช่ครับ ซึ่งหายากมาก
คือเอาจริงๆอ่ะมาในงานอ่ะ ถ้าคนชอบอ่ะมาดูเสื้อพวกนี้ มาเสพเรื่องราวประวัติศาสตร์ก็คุยกันสนุกแล้ว
ใช่ครับใช่
เนาะโอเคอ่ะปีนี้หมดที่ครั้งนี้แล้วปีหน้ามีโครงการจะทำอะไรมั่งแฟนๆจะได้เตรียมตัว
ปีหน้าก็เหมือนทุกครั้งก็คือแต่ละปีเราเตรียมไว้ประมาณ สามถึงสี่ งาน อาจจะมีแซมแซมเพิ่ม
อืม
แต่ที่หลักก็จะเป็นกลางปีหน้าช่วง World Cup
อ๋อมีฟุตบอลโลกโอ้
ฟุตบอลโลก ใช่ครับ อันนั้นนี่เราเอ่ออยากจะให้แฟนคลับนะครับ
โอ้
คอบอลเนี่ยไม่ควรพลาดกับงานของเราที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับผม
ครับ ที่ไหนยังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้ครับ แต่ว่าเล่นใหญ่แน่นอน เผลอๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์นักฟุตบอลต่างประเทศมาด้วย
นะ มีเซอร์ไพรส์ด้วย อัจฉา
อ่า